อุ๊ย แซน วิศาพัชโพสต์สื่อถึงใครในวันที่ตกเป็นจำเลยสังคมคดีแตงโม ยังคงเป็นคดีที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากสำหรับคดีอดีตนักแสดงสาว แตงโมนิดา พลัดตกสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น และเพื่อนที่ไปนั่งสปีดโบ๊ทด้วยคืนนั้นถูกเพ่งเล็งอย่างมาก หนึ่งในนั้นคือ แซน วิศาพัช มโนมัยรัตน์ และล่าสุดแซนได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมแซนแซนโพสต์ถึงคนที่เขานั้นได้ดำเนินคดีฟ้อง โดยบอกว่าในวันที่เราโดนกล่าวหาตกเป็นจำเลยสังคม คุณออกมาชี้นำเหน็บแนมให้เราเดือดร้อน เสียหายเพื่อกระแส ถึงวันนี้วันที่หมายรีครั้งที่2ได้กำหนดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 หวังว่าคุณจะทำตามกรรมนะคะ พร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าที่ต้องคอยแซะเพราะการเอ่ยถึงตรงๆมันผิดกฎหมายค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตคอมเมนต์ต่อจำนวนมาก